จังหวัดมหาสารคามร่วมกับชาวบ้านอีก สิบสาม หมู่บ้าน ในชุมชนบ้านดงใหญ่ ตำบลดงใหญ่ อำเภอวาปีปทุม จัดงานมหกรรมเห็ดเฉลิมพระเกียรติ เก้าสิบ พรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ครั้งที่ สิบเจ็ด เพื่อรณรงค์ปลูกจิตสำนึกของนักเรียนและชาวบ้านในการใช้ประโยชน์จากป่าชุมชน สนองพระราชเสาวนีย์สมเด็จพระพันปีหลวงในการอนุรักษ์และรักษาผืนป่าให้อุดมสมบูรณ์ ป่าดงใหญ่เป็นป่าเต็งรังมีพื้นที่ เจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ด ไร่ ชาวบ้านจาก สิบสาม หมู่บ้านในตำบลดงใหญ่กว่า ห้าพัน คน ต่างได้ประโยชน์จากป่าดงใหญ่ที่อุดมสมบูรณ์ เป็นแหล่งหาอาหารขนาดใหญ่ ทั้งพืชและสัตว์ เช่น ไก่ป่า นก สมุนไพร ไข่มดแดง เผือก มัน แมงจีนูน หน่อไม้ และผักต่างๆ ที่ขึ้นตามธรรมชาติ ไม้แห้งเอาไว้ทำฟืน โดยเฉพาะเห็ดเกิดชุกชุมมากกว่า แปดสิบ ชนิด ทั้งเก็บกิน เก็บขาย เกิดรายได้จากเห็ดในป่าปีละหลายหมื่นบาท การจัดงานมหกรรมเห็ดเป็นอีกกุศโลบายรณรงค์ให้ชาวบ้านในตำบล รักป่า อนุรักษ์ป่า เพื่อรักษาเห็ดและของป่าอื่นๆ ให้คงคู่วิถีชีวิตกับธรรมชาติให้ยืนยาวตลอดไป ในงานมีการจัดแข่งขันทำอาหารจากเห็ด เช่น แกงเห็ด ป่นเห็ดตะไคร้ ยำเห็ดตะโล่ ได้รับความสนใจจากประชาชนเป็นจำนวนมากเข้าร่วมงาน โอกาสนี้นายวิวัฒน์ อินไทยวงศ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม ได้ทำการแกงเห็ดกระทะใหญ่ แจกจ่ายให้ประชาชนที่มาร่วมงาน ได้รับประทานอย่างเอร็ดอร่อย แกงเห็ดเป็นเมนูที่ทำไม่ยาก ขั้นตอนแรกคือนำเห็ดมาล้างให้สะอาด ตั้งกระทะใส่น้ำต้มให้เดือด ใส่ตะไคร้ หัวหอมแดง พริกโขกพอหยาบ ตามด้วยน้ำปลาร้า น้ำปลา ผงปรุงรสตามใจชอบ ขั้นตอนสุดท้ายใส่ใบแมงลัก ตักใส่ถ้วยกินร้อนๆกับข้าวเหนียว เห็นไหม ทำง่ายนิดเดียว
ได้หน่อยว่าไงบอกว่าหน่อย ใช่ลูกหมาเอาไปต้มไหม แกงหมาหน่อย เป็นใบไม้แล้วเรามา